ท้ายของพี่น้องเนาะตั้งทายของไอพี่น้องสุดเป็คนเด้อฉันไเที่มาเกี่ยวงานตองาสมรักเกเนาะเกิยปีหล่อกระเนล่ำพืนไปที่โซ่เก่า

เข่าเนีหาพันเ่นห่อไเลกาายนี่ยมอี ลอยบ่กระโถงที่ฝ <apology> ังนั้นเขาลอเนี่ยดูสายกระโงเห็นไหมบเลยชายดอกไข่ไหม I mm do -hmm. สามสี่สิองครับสิบสองไเท่ากับสิบสอครับเมกคืนค่นั้น,นต่างแล้ต่าง,งละสิบสองเนาะ bye bye

渐渐地闭错。